เรื่องที่ 4 ทำตัวให้เป็นประโยชน์ มีผู้ปกครองคนหนึ่งเดินทางมาจากบ้านไกล เพื่อมาเยี่ยมลูก แต่ขณะนั้นเป็นเวลาเรียน เขาจึงรอให้ถึงเวลาพัก ระหว่างรอจึงไปช่วยขุดดินทำสวนอยู่หน้าสำนักงาน และบอกว่าอยู่เปล่าๆไม่สนุก ผู้ปกครองเด็กหลายคนทำเช่นนี้บ่อยๆ และเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2554 ก็เช่นกัน เด็กเซนต์โยเซฟแม่แจ่มตื่นเต้นกับการเดินสวนสนาม โอกาสวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ และเป็นพิเศษครบ 100 ปี กำเนิดลูกเสือไทย แต่เช้านี้ฝนตกหนักเหมือนทุกวันนั่นแหละ ทว่าเด็กๆและครูยังตื่นเต้นรอคอยการมีโอกาสได้เดินสวนสนามกับเขาสักครั้ง แม้จะไม่มีเพลงสำหรับสวนสนาม มีแค่กรองใหญ่และกรองแต๊กอย่างระบาย ก็สามารถสร้างบรรยากาศในการสวนสนามได้เต็มที่ ทันทีที่ฝนหยุด ครูและลูกเสือเนตรนารีทุกคนก็ออกมาพร้อมกันที่สนาม ทุกคนดูตั้งอกตั้งใจ และสามารถเดินสวนสนามได้อย่างดีน่าประทับใจ บ่ายวันเดียวกัน นักเรียนชั้นป.4 ซึ่งมีคาบเรียนวิชาการงานติดกัน2คาบ และนักเรียนชั้นป.5 เรียนพิเศษวิชาเกษตร ทั้งสองชั้นจึงถือโอกาสบำเพ็ญประโยชน์ บางพวกไปไร่ เพื่อไปดูพืชผักที่ปลูกไว้ บางพวกไปทำความสะอาดท่อระบายน้ำ ซึ่งเต็มไปด้วยโคลนในฤดูฝน ยังไม่ทันบ่าย เห็นผู้ปกครองบางคนมาถึง ด้วยเข้าใจว่า วันนี้จะให้เด็กกลับบ้าน ซึ่งเป็นความเข้าใจผิด กำหนดคือวันที่2 กรกฎาคม แต่ไหนๆมาแล้วก็จะให้กลับได้ โดยรอจนกว่าโรงเรียนจะเลิก ดังนั้นไม่มีใครได้กลับก่อนหมดเวลาเรียน บางคนมาเพื่อรับลูกไปก่อน เพราะวันเสาร์เช้าต้องมัวยุ่งกับการเตรียมการเลือกตั้ง เนื่องจากเขาเป็นเจ้าหน้าที่ด้วย บางคนอยากมารับก่อน เพราะวันเสาร์ไม่สะดวก จะด้วยเหตุอะไรก็ตาม ทุกคนต้องรอจนกว่าโรงเรียนจะเลิก ดังนั้นเพื่อไม่เสียเวลาคอยเปล่าๆ ผู้ปกครองทั้งหมดที่มาก่อน จึงไปช่วยเด็กๆบำเพ็ญประโยชน์ และด้วยแรงของผู้ใหญ่ การขุดลอกท่อจึงเสร็จภายใน1 ชั่วโมง เด็กๆเลยได้มีโอกาสนั่งเล่นและพูดคุยกับผู้ปกครองอย่างมีความสุข ที่สุดผู้ปกครองทุกคนจึงมีโอกาสร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในเย็นวันศุกร์ร่วมกับลูกๆด้วย เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ขณะเชิญธงชาติลงจากเสา คือเชือกขาด และธงลอยละลิ้วลงสู่พื้น เมื่อพิธีการหน้าเสาธงจบลง มีเด็กนักเรียนชายป.6 วิ่งมายืนหน้าเสาธง 4-5 คน ต่อหน้าเซอร์มารีอักเนส เพื่อรอคำสั่งให้ปีนขึ้นสู่ยอดเสา โอ้พระเจ้า สูงขนาดนี้เด็กจะปีนได้หรือ ขณะที่เรายังคิดไม่ออกอยู่นั้น เด็กชายเหล่านี้ต่างแย่งกันพูดว่า ผมจะปีนครับ คำปฏิเสธจากเซอร์มารีอักแนสทำให้เขาผิดหวัง ขณะที่ยังคงต่อรองกันอยู่นั้น ครูอุทิศเดินมาบอกว่า เด็กทำได้ครับ ทุกครั้งที่เป็นอย่างนี้ เด็กปีนเองครับ อ้าว แล้วกัน ดังนั้น ครูอุทิศจึงเลือกให้เชิดศักดิ์เป็นผู้พิชิตยอดเสาธงในครั้งนี้ เขาปีนขึ้นราวกับว่าเดินขึ้นบันไดอย่างนั้นแหละ เรื่องนี้เป็นเรื่องกล้วยๆสำหรับเขา